นะ
ไปกันที่แอดหนึ่งเบรกหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยมีรายงานข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลบอกว่าพลเรือโทเตียโซคาผบ.ทร.ของเขมรเนี่ยนะคะได้โพสต์ข้อมูลการฝึกกำลังทางทะเลซ้อมยิงกระสุนจริงห่วงเวลา 11 ถึง 13 มิยอนี้บริเวณเกาะปูลูไวเกาะตังซึ่งอยู่ในพื้นที่เกาะพระศรีหนุเป็นประกาศของกองทัพเรือกัมพูชาซึ่งประกาศในวันนี้ 3 มิยอ 68 ก็ขอให้ประชาชนและชาวประมงมีความระมัดระวังอย่าเกิดความตื่นตระหนกเมื่อได้ยินเสียงปืนและคลื่นแรงรวมทั้งเลี่ยงในการเดินทางเส้นทางเดินเรือหรือตกปลาในบริเวณที่ซ้อมยิงดังกล่าว มีรายงานว่าการฝึกครั้งนี้คาดว่าจะมีเรือรบจีนร่วมด้วยโดยจำลองเหตุการณ์ผู้ลุกล้ำน่านน้ำกัมพูชาเพื่อให้เป็นไปตามยุทธการทางเรือไปที่น่าสังเกตค่ะว่ากองทัพเรือกัมพูชางดการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงมา2 ปีแล้วคาดการณ์กันว่าการฝึกครั้งนี้เป็นแผนการฝึกที่วางไว้ต่อเนื่องจากการฝึกโกลเด้นดราก้อนซึ่งปัจจุบันเรือรบจีน2ลำขอจอดที่ฐานทัพเรือเรียมเมื่อกลางปี 67 แล้วมีการออกไปฝึกในพื้นที่ทางทะเลของกัมพูชามาโดยตลอดการฝึกครั้งนี้เป็นการแสดงกำลังและความพร้อมของกองทัพเรือกัมพูชา นะคะเพื่อสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชา ที่มีท่าทีในการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายออกมาแสดงความรักชาติทั้งแสดงให้เห็นว่ากองทัพเรือกัมพูชามีความพร้อมและมีการพัฒนาขีดความสามารถทางทะเลให้ประชาชนของกัมพูชาได้เห็นเป็นประจักษ์
อืมเห็นไหม
เห็นไหมเขาเตรียมฝึกนะกระสุนจริงเลยนะ